ต่อไปนี้ ขอบรรดาทุกท่านตั้งใจฟังคำอธิบายสัก10 นาที วันนี้ไม่ต้องพูดมากเพราะคนน้อย เป็นนั้นว่าการเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ก็ขอรวบรัด สำหรับท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติได้แล้ว ให้พยายามฝึกฝน ควบคุมกำลังใจของตนให้แจ่มใสอยู่เสมอ คือว่าทิพยคุยานก็ดี หรือว่าอภิญญาก็ดี หรือว่าสมาธิปกติก็ดี ถ้าเราทำได้แล้วถ้าไม่หมั่นซักไม่หมั่นซ้อม ในที่สุดมันก็สลายตัว กำลังใจของเราจะตกไปในภายใต้อำนาจของที่ชั่ว คืออำนาจของนิวรณ์ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรงแนะนำว่าการทรงสมาธิได้แล้วก็ดี หรือว่าทรงอภิญญาสมาบัติได้แล้วก็ดีต้องซักซ้อมทำบ่อยๆนั่นก็หมายความว่าท่านที่ได้แล้วเนี่ย วิธีปฏิบัติที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วไม่มีการเสื่อม นั่นก็คือก่อนหลับ ต้องรวบรวมกำลังใจเต็มที่ใช้อารมณ์จิตของเราตามกำลังที่เราได้ไปทุกภพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้จิตไปสถิตอยู่ที่พระนิพพานเป็นปกติ แล้วก็กลับ เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆพอลืมรู้สึกว่าตื่นมาแล้วพักไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งก็ได้ กำลังนอนอยู่อย่างนั้นจับกำลังใจควบคุมสมาธิทันที พร้อมกับตัดขันธ์ห้า เรื่องคำว่าตัดขันธ์ห้าสำหรับคนที่ได้แล้วนั้นไม่มีอะไรยาก อย่าไปตัดมันรุ่มร่ามเลยตัดไม่ง่ายๆนิดเดียวว่าร่างกายเรามันก็สกปรกหาความจริงได้สัญญากับปัญญา ร่างกายคนในสัตว์ทั้งหมดสกปรกทั้งหมด ร่างกายของคนในสัตว์ไปเสื่อมในสภาพในที่สุดก็ตาย ชาวบ้านเขาจะตายหรือไม่ตายนะช่างเขาเราตายแน่ ร่างกายเขาจะบ้านจะสกปรกก็ไม่สกปรกก็ช่างร่างกายเราสกปรกแน่มีความทรุดโทรมแน่มันทุกข์แน่ เป็นอันว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่อาการฐานที่สองที่เรียกว่าขันธ์ห้านี่เราไม่ต้องการมันอีก จุดที่เราต้องการมีจุดเดียวคือพระนิพพาน พอนึกอย่างนี้แล้วก็รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิ ถ้าสามารถจะทำได้แล้วก็ควรจะทำให้ได้ด้วย นั่นก็คือจับภาพพระในอกให้เห็นเป็นแก้วเป็นประกายเป็นปกติ แล้วก็เป็นเวลาที่เราเดินไปเดินมาทำงานอยู่อะไรอยู่เนี่ยพอนึกขึ้นมาพับอยากจะได้เห็นพระในอก เห็นได้ทันทีแจ่มใสทุกขณะเขาต้องทำกันอย่างนี้นะ ที่เขาทำกันมาได้แล้วก็ทรงอารมณ์ไม่ได้ดีแล้วเขาทำกันแบบนี้ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่กินอยู่ขี้อยู่ก็ตาม นึกถึงภาพพระพับเห็นผ่องใสแจ่มใสภาพพระที่เราเห็นภายในเนี่ย มันเทียบกับอารมณ์จิตของเรา ถ้าอารมณ์จิตของเราเลวมากเราไม่สามารถจะเห็นพระภายในจิตในอกเราได้ ถ้าจิตของเราดีน้อยเราเห็นภาพพระอย่างเคยเห็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เหลืองแบบนี้ นี่ก็เริ่มดี เป็นพระอุปจารสมาธิ แต่จิตเข้าถึงเป็นฌานสมาบัติจะเห็นพระเป็นสีใส ถ้าวิปัสสนาญาณดีจะใสเป็นกายเหมือนกับเพชรต้องแสงพระอาทิตย์ นี่เป็นเครื่องกำหนดจิต จิตของเราดวงนี้จะต้องชำระอยู่ตลอดวัน ไม่ใช่จะไปชำระเฉพาะเวลาที่จะเจริญกรรมฐานถ้าแบบนี้นรกลากไปกินหมด คือว่าทำงานทำการอยู่นึกขึ้นมาว่าไอ้ตัวเหนื่อยเหนื่อยนี่สำคัญที่สุดยิ่งเหนื่อยเท่าไรยิ่งจิตใจแจ่มใสมากเท่าไรก็ยิ่งดี เราเตรียมตัวว่าเวลาเราจะตายเนี่ยเราเลือกเวลาตายไม่ได้ เราอาจจะตายเวลาที่สงบสงัดอาจจะตายเวลาเขาร้องรำทำเพลงกันอาจจะตายเวลาที่เขา ทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะตายที่เรากำลังเหนื่อยอาจจะตายกำลังร้อนอาจจะตายด้วยการเสียดแทงของร่างกาย ในอาการที่มันทุกข์หนักในเวลาไหนเวลานั้นจับกำลังใจแจ่มใสเพื่อจับภาพพระในอกให้แจ่มใสชัดเจน ในที่สุดอารมณ์จะคล่องนึกพับใสนึกพับใสนี่ใช้ได้ใช้ได้แล้วไม่ใช่เลิกนะ แม้แต่พระอรหันต์ยังต้องทำอยู่ เป็นเครื่องวัดจิตของตัวเพื่อความอยู่เป็นสุขสำหรับพระอรหันต์ แม้ต่อมาก็ขอพูดกับบรรดาญาติโยมผู้ยังปฏิบัติไม่ได้ สำหรับที่ท่านที่ปฏิบัติได้แล้วนะอย่าไปทิ้งนะ อย่าไปทิ้งยิ่งปฏิบัติได้แล้วแค่นี้ทำพยายามให้มันดีถึงที่สุด ขอพูดคนเก่าก่อน คำว่าดีถึงที่สุดมันดียังไง อย่างกามฉันทะเราจะละด้วยอำนาจนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายเห็นร่างกายสกปรก แล้วก็การโทสะเราเห็นว่ามันเป็นโทษเราจะยับยั้งไม่ให้มันเกิดอย่างนี้ยังไม่ดี ตัวดีที่สุดก็คือสังขารุเปกขาญาณ โลกธรรมแปดรายการที่จะเข้ามาถึงเรามันไม่กระทบจิตมันเฉย เห็นคนก็เฉยๆเห็นสัตว์ก็เฉยๆเห็นวัตถุธาตุที่สวยสดงดงามก็เฉยๆสบายๆไม่มีอะไรกระทบจิต เห็นคนก็เห็นเหมือนเห็นเหมือนวัตถุ เห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็เห็นเหมือนของไม่มีค่า คือมันไม่มีอะไรติดใจอารมณ์สบาย ร่างกายจะเป็นทุกข์ใจก็เฉยๆร่างกายจะเป็นสุขใจก็เฉยๆใครเขานินทาเขาสรรเสริญก็เฉยๆอันนี้อารมณ์ดีที่สุด ดีที่สุดมีอยู่ตรงนี้พยายามทำอารมณ์ให้มันค่อยๆเฉยๆลงไป เป็นนั้นว่าเราไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปดใช้ได้โลกธรรมแปดก็หมายความลาภเกิดขึ้น ไม่ดีใจ ลาภหมดไปไม่เสียใจ ได้ยศมาไม่ดีใจ เขาถูกถอดยศไม่เสียใจ กามสุขเกิดขึ้นไม่ดีใจความทุกข์เกิดขึ้นไม่เสียใจ เขานินทาไม่โกรธสรรเสริญไม่ยินดีมีอารมณ์เฉย แต่ถ้าอารมณ์มันเฉยเหตุแบบรายการนี้ได้ใช้ได้เราเป็นพระอริยะเบื้องสูง นี่สำหรับญาติโยมใหม่ก็เช่นเดียวกัน ต้องประพฤติปฏิบัติเหมือนกัน เฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมใหม่และเก่าศีลเป็นเรื่องสำคัญ ต้องทรงศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติ เมื่อต่อไปนี้การใช้คำภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราจะฝึกอภิญญาก็ใช้คำภาวนาจำกัด คำภาวนานี้ก็ได้แต่นะมะพะทะ เวลาภาวนาก่อนที่ครูจะเข้าไปแนะนำท่าน ให้ใช้อารมณ์ใจสบายๆอย่าให้มันเดือดร้อนจะเร่งรัด ให้ใจแบบปกติให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนึกว่าพะทะ ตอนนี้ยังไม่ต้องการคิดอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรทั้งหมด ปล่อยให้จิตมันเป็นสุข เวลาที่ครูเข้าไปแนะนำตอนนั้นวางคำภาวนาเสีย ทำใจสบายๆฟังคำแนะนำของครู เมื่อครูเขาแนะนำว่าอย่างไรจิตใจจะต้องน้อมไปตามนั้นทันที ถือว่าถามร่างกายเป็นทุกข์ไหม ไอ้คำว่าทุกข์อะไรก็ตามที่มันต้องทนมันทุกข์เท่านั้นทนนั่งก็ทุกข์ทนกินก็ทุกข์ทนนอนก็ทุกข์ทนเดินก็ทุกข์ ไอ้ทุกข์ตัวนี้คนมันมีอยู่แต่คนไม่ค่อยเห็นทุกข์แต่มันแปลก นี่ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนที่มีสัญญากับปัญญาทรามลงมันเป็นอย่างนี้ทุกข์มีทุกวันหิวข้าวแล้วมันสุขแล้วมันทุกข์ ลองไม่กินสัก3 วันเป็นยังไง ปวดตรงขี้แล้วมันสุขแล้วมันทุกข์ปวดแล้วเราไม่ไปขี้แล้วเป็นยังไงไป ถ้ามันไม่ทุกข์ มีทุกตัวนี้มันมีทุกวันถ้าเราไม่มีร่างกายนี้มันจะมีอะไรมากินมีอะไรมาขี้ เป็นนั้นว่าครูก็ถามว่าทุกข์ไหมจิตแล้วก็นึกตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มันทุกข์มาตลอดมองให้เห็นความทุกข์ ไม่พยายามตัดอารมณ์ของความทุกข์ก็คือไม่ต้องการความเกิดต่อไปจิตใจหวังพระนิพพานเป็นอารมณ์ อะไรต่อจากนี้ไปขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับท่านที่ได้ไว้แล้วรวบรวมกำลังใจตัดขันธ์ห้าคือไม่ห่วงใยในมนุษย์โลกและร่างกายนี้ ไม่ห่วงใยในเทวโลกไม่ห่วงใยในพรหมโลกเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน แม้ได้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่ยังมาใหม่ก็เช่นเดียวกัน ตัดสินใจที่เวลานี้ขึ้นที่ว่าความเกิดแบบนี้มันไม่ดี มันมีแก่มันมีป่วยมันมีการพัดพรากจากของรักของชอบใจมีขัดใจคือมีความปรารถนาไม่สมหวังและมีความตายในที่สุดเราไม่ต้องการมันอีก และเราก็ไม่ต้องการเป็นเทวดาเราก็ไม่ต้องการเป็นพรหมสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน ทำใจให้แน่วแน่แบบนี้แล้วก็เริ่มภาวนาวานามวาทะต่อไปเอาต่อนี้ไปขอบรรดาท่านหลายเริ่มปฏิบัติได้ ตอนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสัก10 นาทีเศษ วันนี้ก็ขอพูดโดยย่อ การเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ ผิดกับการเจริญแบบมาสุขวิปัสสโก คือการเจริญในด้านเตวิโชกัจฉละพิญโยบวกกัน ฉะนั้นแบบแผนในการเจริญปฏิบัติจึงได้ติดกัน อันดับต้น ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่มาใหม่ ยังไม่ทราบให้รู้จักการกำหนดระวางอารมณ์จิตของตัว คืออารมณ์จิตที่เราจะใช้ในการเจริญพระกรรมฐานให้ดี ต้องเป็นอารมณ์จิตช่างจำ ไม่ใช่ใช้อารมณ์จิตช่างลืม ถ้อยคำของครูผู้สอน เขาสอนไปได้ยังไงกี่คำจำให้ได้หมด ไม่ใช่ว่าฟังไปแล้วก็ลืมฟังแล้วก็เดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวก็ถามโน่นเดี๋ยวก็ถามนี่ ไม่มีสภาพของความจำอย่างนี้อีกสักโกฏชาติมันก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีความจริงใจ การเจริญอภิญญาสมาบัตินี้ต้องคนเอาจริง และมีความเด็ดเดี่ยวช่างจำช่างคิด ช่างวิจัย และขยันในการปฏิบัติมีความฉลาดในการพิจารณาอารมณ์ใจของตัว ไม่ใช่สักแต่ว่ามาทำ เขาพูดให้ฟังเขาสอนให้ฟังแล้วยังจำไม่ได้ บางทีกลับไปถึงบ้านเอาไปทิ้งเสีย กลับมาใหม่มาถามใหม่อย่างนี้ทางสำนักไม่สนใจคนประเภทนี้ เพราะว่าของดีนี่ก็ต้องไม่อยู่กับคนเลว ถ้าคนเลวจะไม่สามารถรักษาของดีไว้ได้ ตามเรื่องราวในเรื่องของมโหสถท่านบอกกาลกิณีกับสิริคือมิ่งขวัญอยู่ร่วมกันไม่ได้ฉันใด พระกรรมฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะอยู่กับคนเลวไม่ได้เช่นนั้น ถึงแม้ว่าปฏิบัติฝึกไปได้แล้วก็เอาไปทิ้งเสีย แต่ว่าทางสำนักก็ไม่ได้หนักใจถือว่ามีหน้าที่ในการให้ก็ให้ไป แต่ถ้าว่าไม่ค่อยพอใจคนประเภทหนึ่งที่สอนไปแล้วไม่จำแล้วมาถามบ่อยๆคนประเภทนี้ไม่ชอบ เพราะมีสันดานไม่จำไม่เอาจริง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าถ้าจะเจริญพระกรรมฐานให้ได้ดีจงจำคำแนะนำสั่งสอน ของครูผู้แนะนำและอาตมาก็ดีหรือครูผู้เข้าไปสอนก็ดี เขาสอนแบบไหนจนถ้าจิตเราเคลื่อนไปพระจุลามณีได้และนิพพานได้ เวลาจะปฏิบัติที่อยู่ตามปกติต้องคุมอารมณ์แบบนั้นไม่ให้เป็นปกติไม่ใช่เผลอไปลืม ที่เผลอที่ลืมนะเอาไปของดีเข้าไปโยนทิ้งลงส้วมไม่ได้สนใจ เวลาเขาสอนไปจะไปตั้งหน้าสงสัยอะไรกันอีกว่าไปถึงบ้านจะทำยังไงไปถึงบ้านก็ทำตามเดิม เขาสอนมายังไงเราขึ้นไปได้ทำใจให้ทรงอยู่ระดับนั้นมันก็ไปได้ทุกครั้ง และก็จะไปได้ดีขึ้นตามลำดับ นี่เป็นหน้าอันดับต้นของบรรดาในพุทธศาสนิกชนขอให้ตั้งใจเอาจริง ฟังคำสอนและจำให้มันได้จริงๆและก็ปฏิบัติจริง มีอารมณ์จิตแน่วแน่จริงๆเอาจริงเอาจังกัน และต่อไปนี้สำหรับท่านที่ทรงได้แล้วหรือไม่ได้ก็ตาม การจะทรงจิตให้เป็นสมาธินั่นอันดับแรก จะต้องรักษาอารมณ์ใจของเราให้ดีเสียก่อน อารมณ์ใจที่ดีก็คือไม่สนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะชั่วช่างเขาใครเขาจะนินทาใครจะสรรเสริญก็ช่างเขา มีหน้าที่อย่างเดียวรักษาอารมณ์ใจของเราให้ไม่ไปยุ่งกับความชั่ว และก็ประการที่สองจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ สำหรับศีลขั้นท่าน ปฏิบัติอันดับต่ำคือปุถุชนขั้นต้น จะต้องทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์เป็นปกติ คือไม่ทำลายศีลเองไม่ยุยงบุคคลอื่นให้ทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีล นี่เรื่องของศีลนี่เป็นเรื่องหนักมาก เพราะว่าศีลข้อใดข้อหนึ่งถ้าบกพร่อง เราก็ลงนรก ท่านจะไปสวรรค์ปณิพานได้ยังไง การเข้าพระจุลามณีไม่ได้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าคนนั้นศีลไม่บริสุทธิ์ ให้หากว่าท่านทั้งหลายถ้ามีศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนตั้งใจตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าเราจะสิ้นลมปราณเราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์คือไม่ทำลายศีลด้วยเจตนา ตั้งใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และรายการที่สองเราจะต้องมีอารมณ์แน่วแน่จริงจังต่อพระกรรมฐาน ทั้งเก่าทั้งใหม่เหมือนกันเก่าก็ไม่แน่นัก ถ้าเก่าลายครามมันมีราคาเก่าก็ลาใช้ไม่ได้ เก่าลายครามหมายความว่าพระครูเขาสอนไม่ได้อย่างนี้แล้วก็กลับไปทำให้มันแจ่มใสดียิ่งขึ้นนี่ใกล้เก่าลายคราม สำหรับเก่ากลาได้ครูเขาสอนไปได้ถึงสวรรค์ถึงพรหมโลกถึงนิพพานลงนรกไปไหนไปไหนก็ไปได้ แต่ต่อไปไปไหนไม่ได้เลยอย่างนี้เรียกเก่ากลา ถ้าเก่าลายครามดีเก่ากลาใช้ไม่ได้ ฉะนั้นทั้งเก่าและใหม่ ให้รู้จักรักษาอารมณ์ใจมีความแน่วแน่ในจิต คำว่าตัดนิวรณ์ นิวรณ์คือความชั่วที่เข้าไปสิงจิตนิวรณ์มันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ ให้สนใจอย่างเดียวว่าเวลานี้หรือทุกวันทุกลมหายใจเขาออกเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ อารมณ์ใจเขาบุคคลใดจริยาเขาบุคคลใดจะเป็นยังไงดีหรือชั่วช่างเขา เรารักษากำลังใจให้ทรงศีลให้เป็นปกติ การนึกถึงศีลเป็นปกติท่านเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน หลังจากนั้นเป็นต้นไปก็ต้องตั้งแต่เวลาทำสมาธิจิตก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี ตอนนี้เราก็ทรงอารมณ์จิตเฉพาะให้เป็นเอกคตารมณ์ เอาความจริงเข้าใจกันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำให้ไม่ไหวรักษาอารมณ์จิตไม่อยู่อารมณ์จิตมันใจ มันก็สักว่าตายทำไม่ไหวแบบนี้ก็ตายแล้วสิ ทำไม่ได้ก็จะทำทำไม ปล่อยให้มันลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปตามสบาย ถ้าชาวบ้านก็ทำไม่ได้เราก็เลวเต็มทีเราต้องดูชาวบ้านว่าเขามีกี่นิ้ว เรามีกี่นิ้วเขามีหูมีตามีปากมีใจเรามีเหมือนเขาไหม ถ้ามีเหมือนเขาไม่ต้องทำได้อย่างเขาคนที่เขาทำได้ไม่เข้าจริงเอาจัง ไม่สร้างความท้อแท้ให้มันเกิด ดังนั้นเวลาที่ควบคุมกำลังใจเป็นสมาธิตอนนี้เราต้องต่อสู้กับกิเลสอย่างหนัก เราต้องไม่ยอมแพ้มัน คือว่าในขณะที่เราภาวนาและพิจารณาอยู่ตอนนี้ให้จิตมันอยู่ที่ภาวนาและพิจารณา อย่างที่ท่านปฏิบัติกันอยู่นี่ การปฏิบัติให้ได้ผลอันดับแรกคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ รวมความว่าใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ แต่ทำให้มันถูกนะ เวลาที่เราภาวนาอยู่ก็รู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ คอยระมัดระวังอย่าจิตมันสั้นไปสู่อารมณ์อื่น รักษาความเข้มแข็งของจิตไว้ไม่ใช่ไปโยเยโยเยโยเยคุมไม่ได้รักษาไม่อยู่จิตมันชอบคิด ให้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเปรตในอบายภูมิ เพราะจิตมันชอบอารมณ์ชั่วโยเยในอารมณ์ชั่ว ทำไมวันทั้งวันใช้เวลา9 นาที 10 นาทีแล้วจะคุ้มให้จิตมันอยู่ในด้านของความดีไม่ได้เลย วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง แต่ว่าเรามาจิตมันพลั่นไปตลอด24 ชั่วโมงแต่ไอ้24 ชั่วโมงเราขอมันสัก10 นาที 20 นาทีจะขอหยุดอารมณ์ ในเฉพาะอารมณ์ด้านดีนะทำไม่ได้ใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็พยากรณ์ตัวเองได้ว่าตายคราวนี้ลงอเวจีกันแน่ แล้วก็อีกหลายแสนกัปที่ได้กลับมาเป็นมนุษย์ นี่ไม่ใช่แช่งไปจริงๆเพราะอะไรดีทำไม่ได้ทำได้แต่ความชั่วมันจะไปสวรรค์เกิดเป็นมนุษย์กันได้ยังไง ก็ลงอบายภูมิเวลานี้เด็กๆเล็กๆเขาได้ดีก็เยอะแยะ พอเด็กนักเรียนนั้นนับก็ได้กันเป็นร้อยเป็นพัน เด็กวัยรุ่นแทนที่จะมีความขนองสนใจในโลกีวิสัย เขากลับทำฌานสมาบัติอภิญญาสมาบัติก็ได้คล่องตัวฝึกคราวเดียวไปได้คล่องนี่ผู้ใหญ่อายเขาไหม เพราะนั้นว่าอันดับแรกรักษาอารมณ์ใจให้แน่วแน่จะทำทุกครั้งรักษาอารมณ์ใจให้แน่วแน่ว่า เรารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพระทะ และไม่ใช่เวลาที่นั่งปฏิบัติเวลาเดินไปเดินมาก็นึกภาวนามันเรื่อยไป ภาวนามาเรื่อยไปทำอะไรอยู่ก็ภาวนามาเรื่อยไป มันเผลอก็เผลอไปนึกก็ไม่ได้ก็ภาวนาเรื่อยไป นี่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ และอารมณ์ใจอีกอันหนึ่งทั้งใหม่และเก่านะก็เหมือนกันแหละว่าเก่ากับลาก็มี อารมณ์ใจอีกตัวหนึ่งว่าจงอย่าสนใจกับร่างกาย ร่างกายมันจะโยกมันจะโครมมันจะดิ้นตึงตังโครมครามมันจะปวดหัวตึงหน้าตึงหลังช่างหัวมัน คิดว่าร่างกายนี่ไม่เกิดมาเพื่อตายมันจะตายในเวลานี้ก็ดีเราจะได้ไปนิพพาน ให้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าการทำแบบนี้เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีก เราไม่ต้องการเป็นเทวดาเราไม่ต้องการเป็นพรหมเราต้องการพระนิพพาน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ได้โปรดเมตตาข้าพระเจ้าเสด็จมาใกล้ข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะขอเป็นบารมีเป็นที่พึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้แล้วแล้วก็ทรงกำลังใจเป็นสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพะทะ แต่ว่าเวลาที่ครูเข้าไปสอบตอนนั้นเราหยุดภาวนาสำหรับผู้ใหม่ ทำใจสบายๆฟังคำแนะนำของครูผู้สอน ถ้าเขาตัดร่างตัดขันธ์ห้าคือร่างกายเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นสุขอะไรก็ตามเถอะ ให้จิตตัดไปตามนั้นจริงๆจะสักแต่ว่าฟังเขา สอนใจมันบอกว่านี่เรามาเรียนไม่ใช่มาฟัง จำฟังเขาพูดแล้วก็ตัดให้มันเห็นไปตามความเป็นจริงครูเขาจะสอนตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า ถ้าหากว่าทุกท่านสามารถจะน้อมจิตไปได้ตามคำแนะนำของครูวันนี้ก็ถึงนิพพาน ถ้าว่าท่านไม่สามารถจะทำได้ก็แสดงว่าท่านเป็นพระบุคคล เพราะการเจริญพระกรรมฐานนี้ตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระทศพลมาจนถึงสมัยปัจจุบัน ไม่มีใครเขาไปนั่งจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนสำนักนี้มีสำนักนี้แห่งเดียวที่นั่งจ้ำจี้จ้ำไชเพราะความหวังดีในท่าน แต่ว่าทำอย่างนี้แต่ท่านยังไปไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นอภัพพระบุคคล คือเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงโปรด ต่อจากนี้ไปขอบรรดาทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกสำหรับท่านผู้ใดแล้วก่อนที่จะเคลื่อน ชำระจิตให้สะอาด ให้เห็นพระอยู่ในอกใสมันดวงแก้วเป็นประกายพลึก แล้วก็พุ่งจิตขึ้นไปสู่พระนิพพานเป็นอันดับแรกพระนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับคำสอน แล้วจากนั้นจะไปจะอยู่ที่ไหนก็ตามอัธยาศัย แต่สำหรับผู้มาใหม่ที่ยังไม่ได้ขอให้ตั้งใจตัดสินใจแน่นอน ว่าเราจะเอาจิตเข้าไปควบคุมเฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา คือเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพระทะนะ ตอนนี้ไปก็จะงดคำสอนแจ้บรรดาท่านพุทธบริษัทนั่งภาวนากันอยู่สัก10 นาทีเศษ แล้วครูจะไปแนะนำท่านพอดีเสียงกรี๊ดคนที่ยังไม่ได้จะเพิ่งลืมตานะ เพราะว่าครูจะไปแนะนำท่านตอนที่ครูเข้าไปแนะนำนะอย่าภาวนาปล่อยใจเฉยๆ สำหรับท่านที่ได้แล้วก็ทำจิตของท่านให้อย่างพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อถึงนิพพานแล้วหลังจากนั้นจะไปไหนก็ได้ตามอัธยาศัยเอาเริ่มทำได้แล้ว